เอาละฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทัดยนต์ของเราในวันนี้นะครับผมช่วงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงฝนตกอีกใครที่อยากหารถเบาๆประหยัดทั้งราคารถประหยัดทั้งน้ำมันแล้วก็กันฝนได้ดีนะครับผมผมมีคันนี้ให้เลยนะครับผมเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเกียร์ออโต้นะราคาแค่ สองแสน ต้นๆเท่านั้นเองอ่ะสีฟ้าสวยๆงามๆสีพิเศษคันนี้เลยนะครับโอเคเราไปดูตัวรถกันต่อปะอ่ะก็เป็นโฉมของปี สองพันสิบสี่ นะครับผมก็จะเป็นโฉมเดิมอยู่นะฮะไฟแต่ว่าไฟเนี่ยก็เป็นไฟสีส้มนะครับไม่ไม่แยงตาใครด้วยนะยางนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางดันลอปนะครับผมยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ก็คือขอบ สิบห้า นะครับผมยางเป็นยางของดันลอปนะใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเขาก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงแก้มข้างขวานะเอ้ยแก้มซ้ายขวามีให้เลยนะครับเพื่อให้ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะอ่ะก็เป็นกุญแจรีโมทปลดล็อกด้วยระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับปกตินะหลังรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อยาริสเป็นแฮชแบ็กนะครับผมสามารถเปิดท้ายรถจากตรงนี้ได้เลยนะก็เก็บของได้อะไรได้เยอะอยู่นะครับผมก็ถือว่ากว้างแต่ว่าก็อยู่ในปริมาณของไซส์รถเขานะครับผมคันนี้อ่าเซ็นเซอร์มีให้สองจุดข้างหลังนะครับผมพอเวลาถอยเวลาอะไรก็จอดง่ายอะไรง่ายนะครับผมอ่าในส่วนของเรื่องไฟเบรกนะครับผมก็จะมีอยู่ตรงนี้สองฝั่งแล้วก็มีข้างล่างให้นะครับผมก็เห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับสำหรับไฟเบรกของคันนี้นะอ่าคีเอ่อตัวข้างบนก็จะเป็นครีบฉลามเป็นชุดแต่งให้นะครับผมชุดแต่งเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มีกิมมิคอะไรต่างๆนานาอ่ะโอเคภายนอกคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับภายในของรถคันนี้นะครับผมดูแลง่ายนะครับเลอะเลอะยากนะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อพวงมาลัย power นะครับผมอ่ะถือว่าโอเคมากๆนะครับผมขับง่ายสะดวกนะครับผมหมุนพวงมาลัยไม่หนักนะอ่าส่วนของทางหน้าปัดนะครับผมเขาจะเป็นแบบเอ่อเป็นแบบเข็มไมล์อยู่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถของปี สองพันสิบสี่ เนาะอ่ะก็ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะครับผมส่วนของวิทยุนะครับสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับผมใส่ ซี ดี เพื่อฟังเพลงได้นะครับผมต่อ ยู เอส บี หรือ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมก็ทำได้นะครับผมส่วนของเรื่องแอร์นะครับผมแอร์ในแอร์จะยังเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะครับผมพัดลมแอร์เนี่ยสามารถปรับได้สี่ระดับนะครับผมทิศทางลมแอร์ไม่ว่าจะเป่าข้างบนหรือว่าเป่าบนล่างได้หมดเลยนะครับผมเกียร์คันนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อเกียร์ออโต้นะครับผมขับง่ายๆนะไม่เมื่อยนะจะมีโหมดสปอร์ตอะไรพวกนี้นะครับผมเอาไว้เร่งแซงเร่งอะไรอย่างนี้มีหมดนะครับผมไอเครื่อง หนึ่งจุดสอง เนี่ยเขาจะแรงมากตอนต้นนะฮะถือว่าโอเคในการขับขี่นะครับผมจะก็จะไม่เมื่อยมากไม่เหนื่อยมากนะครับผมแล้วมีลำโพงด้วยลำโพงอยู่รอบคันนะครับผมจะฝังอยู่ตรงนี้นะตรงแผงประตูซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับผมอ่าถือว่าเป็นเป็นอ่าเขาแต่งมานะครับผมเจ้าของเดิมนะอ่ะก็สวยๆงามๆนะครับผมอ่ะโอเคครับเบาะด้านหลังนะครับก็ยังจะเป็นหนังเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังรอบคันนะครับผมสำหรับคันนี้นะสามารถพับเบาะได้นะครับสองฝั่งแยกแยกซ้ายขวานะครับผมฝั่งหนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่าเอาไว้เก็บของหรืออะไรเงี้ยก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทางห้องเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวสรุปเรื่องราคากับตัวรถกันอีกทีนะครับผม คันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผมเป็น สี่ สูบนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาก็จะเร่งดีเร่งมันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมเครื่องเนี่ยเดิมทุกอย่างนะครับผมห้องทางห้องเครื่องเนี่ย เดิมหมดเลยนะครับไม่มีการทำอะไรเลยนะครับผมถือว่าเครื่อง ยังสดมากๆนะครับผมถ้าถ้าเทียบสำหรับปี สองพันสิบสี่ นะถ้าคุณลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปแล้วก็ขับได้เลย แล้วก็เดี๋ยวพวกเราดูแลให้นะครับผมอ่าทางห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะเป็นตัว E นะครับผม ผ่อนถูกๆ ราคาถูกๆ มาก ราคาเนี่ยอยู่แค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคานี้นะ และก็ผ่อนเพียงแค่ สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆ ไม่เกินนี้นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผม ของเรานะครับโปรโมชั่นมีมากมายสำหรับโปรโมชั่นหน้าฝนของเราวันเอ่อตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแถมประกันแถมจัดโอน บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเปลี่ยนถ่ายของเหลว และยังมีอีกมากมายนะครับผมขอแค่ให้ลูกค้าเข้ามาหาเรานะครับผมหรือโทรมาหาผมก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด นะครับผมโทรหาคิวโดยตรงได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาพบกันใหม่นะครับผมคิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ